วิญญาณผู้เฝ้าพื้นดินแร่ธาตุ ร่างสูงใหญ่ ผิวกร้านดังดินแตก ดวงตาเรืองราวถ่านไฟ ตำนานผีโป่งดิน หรือผีค่างดิน ในหุบเขาลึกที่ดินแตกระแหง มีตำนานเล่าถึง ผีโป่งดิน หรือผีค่างดิน วิญญาณผู้เฝ้าพื้นดินแร่ธาตุ ร่างสูงใหญ่ ผิวกร้านดังดินแตก ดวงตาเรืองราวถ่านไฟ เชื่อกันว่ามันจะปรากฏยามค่ำคืน เมื่อมีผู้บุกรุกมาเก็บแร่หรือทำลายผืนป่า ผู้ใดละเมิดจะถูกเสียงคำรามก้องใต้ดิน จนถูกดูดหายไปในแผ่นดินลึกมืดมิด แต่หากมีการบูชาด้วยเกลือ ดอกไม้ และไฟศักดิ์สิทธิ์ ผีโป่งดินจะเมตตาและปกป้องให้ผู้คนเดินทางผ่านได้อย่างปลอดภัย
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps